ตัวอย่างนาฬิกา pop it กี่บาทคะ ไม่รู้ครับโชเล่งง เอ้า โอ้ยเจ็บเลยไปฉีกยิงเฮ้ยไปช่วยเขาเร็วเดี๋ยวเขาเจ็บตาเอาหมอนไปเอาหมอนไปเอาหมอนไปเอ้ยเฮ้ยกระโดดสิเฮ้ย เอ้ย ขอบคุณนะเพื่อนไม่เป็นไร ปลิง เฮ้ยวันนี้ทำไมอากาศร้อนร้อนจริงๆเลย นี่อีทรงพลังเจ๋ง อะไรครับนายชายหาด เอ็งร้อนเอ็งก็ไปอยู่ขั้วโลกเหนือสิไม่เอาอ่ะข้าหนาว หนาวอ่ะ แล้วเองเปิดแอร์16 องศาทำไม ไปอยู่ขั้วโลกเหนือเหรอไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเธออะไรเหรอตรงนี้เนี่ยเขามีประกาศร้านโชเล่เฮ้ยแล้วโชเล่เหรอใช่ไปร้านโชเล่กัน ร้านอะไรอ่ะไม่รู้เห็นเขาบอกว่า อุ้ย ฟาลองด้วยเพื่อนทำไงอ่ะเดี๋ยวค่อยไปวันหลังก็ได้ มาเลยครับมาเลยครับร้านโชเล่ตรงนี้ไปที่อื่นไปเลยไป นี่มัน ที่บ้านโอ้ยไม่บ้านนกเล็กครับผมขายอยู่ ไปเลยไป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 บอกให้ไปไปโชเล่เอ้ย รู้จักจากพานโลงนกเล็กกันไปแล้ว แต่เป็นไรอะไรเนี่ยทำงานจืดเลยไป เออ สวัสดีครับพี่น้อง อาหารต้านซาตานเอ้ยเอ้ยเอ้ยของเล่นของเล่นของเล่น ของเล่นซาตานโชเล่ก็คือยิงหนึ่งด้างดีใครแพ้ก็จะถูกฉีกขา ฉีกขาไม่เจ็บแค่ไหนก็ใช้ตาโอ๊ยเซียนโอ๊ยจุ๊บเอาไหมไม่เอาอ่ะป้า อะไรยิงงงอะไรมาสิ จะยืนก๊อบแก๊บอะไรเนี่ย สวัสดีใครจะเล่นก่อนหนูค่ะ เล่นเลย ยิงเลยนะได้เลยเดี๋ยวหนูจะยิงนะเขายิงด้านนี้ เล็งๆนะ มีสองรอบไม่เป็นไร อันนี้รอบที่หนึ่งและรอบที่สอง เอ้า <laughs> นี่โชลี่โกงปะเนี่ยไม่ได้โกงฉีกขาทำเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชเล่จะช่วยให้เอง สู้ๆนะ อีวรนัทอะไรอีเอา เจ็บเจ็บเฮ้ยโชเล่หยุดหยุดหยุดเอ้ย ปล่อยปล่อยปล่อยแย่ เด็กเปรตเอ้ย เฮ้ย ปล่อยจะปล่อยไม่ปล่อยฮะอีเด็กเปรตเอ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยพอแล้ว เอ้ยเอ้ เอ้ยวันนี้ อากาศถ่ายเทหุ่งเฉเลยเฮ้ย วันนี้เนาะได้ไปซื้อตุ๊กตาลูกปั้นตุ๊กตาอะไรอะตุ๊กตาหมีค่ะนะได้ตุ๊กตาเป็ด ระบายเลยถ่ายรูปยิ้มบอกให้ยิ้มยิ้ม ไม่ยิ้มเหรอไม่ดี อ้าว มาเลยครับมาเลยครับเฮ้ยต้องเปลี่ยนที่แหละ <laughs> กัมมี่โดนไปหนึ่งแล้วเอาเล็กจะยืนงงอะไรอะทำสิ ครับ <laughs> มีหนังยางด้วยนะคะถ้าหนังยางขาดก็เอาใหม่ได้หนังยางมันไม่ขาดครับ ตะกลัวอะไรนะหนูหยิบสิมันมีหลายลาย ครับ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  โอ้ยเล็ดยิงเลยเนี่ยโดนตะกล้องแล้วขอโทษครับตะกล้อง <laughs> นั่นไงตะกล้องไอดุเลย <laughs> ยิงไหม พี่โกงปะเนี่ย โกงเลยตกนรกนะ โชเล่ไม่ได้ตกนรกแต่ ฉีกขาเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวโชเล่กับผมจะฉีกให้เอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยที เจ็บอุ้ยโชเล่อยู่นะอุ้ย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 พอเอ้ยเจ็บ อุ้ยเจ็บ กั้นใจทนไว้หน่อย โอ้ยจะแหกปากทำไม เอ้ยไปได้แล้ว โชเล่โกงไม่มาละโชเล่แล้ว โง่พี่แถมฟรีโง่ เฮ้ยเธออะไรเหรอมันมีนาฬิกา pop it สำหรับคนที่ยิงไกล เวนตะไลแหละ ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
เรายอมตายเพื่อขัดขวาง
ไอ้พวกนี้มันอ่อน ไม่ได้เรื่อง เลย เดสมี่ไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นมาเร็ว หนูมา acting ท่าค่ะ
พอกลุ่มใหม่ไป
ร้านอีหยังคะ
จะปล่อยคน
แล้วมีระกับนาฬิกา pop it ด้วยเลยคะ
สามี
เกมนี้มีชื่อว่าเกมยิงสายเป็ด ก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องเอาหนังยางเนี่ยมาสอดตรงรูห่วงใหญ่แล้วก็ยิง โดยทุกคนต้องยิงให้ไกลไม่ฉะนั้นแล้วก็จะโดนเหมือนกับมีแล้วก็เลส อะไรอะคะ ก็ฉีกขาไงเอ้ย
มันจะเอาพวกเขาไป
โชเล่คะไม่โหดเกินไปเหรอไม่โหดเจ็บนิดหน่อย อย่างนี้หนูก็กลับบ้านสิคะ เดสเม่ราคาคูปองนะต้องเล่นไม่เล่นนะโดนแน่
ตกลงพวกคุณมาทำไม
อ่ะเจสมี่เลย หนูนี่นะ แม่ ก็ได้ เกมนี้ขอบอกก่อนเลยนะว่าทุกคนไม่มีใครชนะแน่ มีสอง มีรอบหนึ่งสองรอบค่ะ เอา ฉีกขาเลยจ้ะ เอ้ยมันบ่นเอะอะอะไรโวยวายเนี่ย เอาไอ้หนูมายืนอะไรข้างหลังเนี่ยมัน โชเล่เดี๋ยวขอทำแบบนี้ก่อนเอ้ยเจ็บ ไปได้แล้วหนู จำไว้นะโชเล่วันหลังเนี่ยฉันจะไม่มาร้านโชเล่อีกนะอีร้านโชเล่วรนัทอะไร ไอ้เหี้ยเอา ไอ้เหี้ย เอาเอเลี่ยนมาโชว์เลย โอมกับผมไม่เอาครับ อันนั้นให้ผู้เชียร์มาดู ผู้เชียร์ขอหน่อย มาเลยครับมาเลยครับ นี่เธออะไรอ่ะนายชายหาดหยิบนาฬิกา pop it ไปเลยเราไม่สนใจ ยิงเลยครับเอ้า ยังไม่เล่นเลย ยังไม่ได้ยิงเลย หยิบนาฬิกา pop it ไปแล้ว ชั่วจริงๆเลยเด็กสมัยเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกกันดีนะครับ อย่ามายิงข้านะอีวรนัท เข้าเตีย เข้าลิ้นชักเลย นี่หนู ยิงอะไรของหนูเนี่ย มันเข้าหายไปแล้วเนี่ยหนูต้องเสียคูปอง1 ล้านบาทเลยนะ ดีแล้วเอามาหยิบมาหยิบมาหยิบโอ้ยไอเด็กพวกนี้เนี่ย อ่ะสำลังเจ๋งมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชเล่ อ่ะยิงเลยหนูครับครับ โอ้ยิงไกลมากๆเลยหนูอ่ะป๊อปนาฬิกา pop it ไปเลยขอบคุณครับไปแล้ว จะมายืนเก๊กฮวยอะไรมาเล่น ให้เธอก่อนเลยอ้า ข้าไม่อยากเล่นเธอแหละเล่นก่อนเอ้ย ไม่มีตัดสินนะอ่ะมิสเตอร์แฮปปี้ สวรรค์ขอให้ฉันถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ สวรรค์ขอให้ฉันรอดจากเกมอีนาโชเล่ <coughs> เฮ้ย สุดยอด แล้วอีกอันนึงล่ะ มันหายไปแล้วครับ โอ้ย ไปไปไปหนูหยิบนาฬิกา pop it ไปเลย เฮ้ย ที่ยิงนี้นะ หายไปหมดเลย แล้วมันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ปริง สนุกไหมครับคุณผู้ชม หนังสั้นหรรษาตอนเกมร้านโชเล่สุดเพี้ยน ก็จะจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะ ก็คือ ผู้แพ้มีกี่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับก็ขอตัวลาด้วยค่ะสวัสดีครับ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ย